ปรบมือขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจได้มือนี้ค่ะหมอลำใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนนะคะ วันนี้โอ้รู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆขอบพระคุณพี่บอยสิริชัยที่ให้โอกาสกับแอนอรดีได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
โอ้โห
จังหวะก็เขิน วันนี้เดินทางมาพร้อมกับอาจารย์นักดนตรีนะคะชวมิตรการดนตรีบายแอนอรดีค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับน้องชายอีกหนึ่งคนนะคะน้องเวฟนวพ
สวัสดีครับ
ร น้องไส้ลาจ้า ลูกหลานพี่น้องชาวบุรีรัมย์ค่ะฝากตอนพี่น้องไว้น้ำแน่นะคะอายุเท่าไดกะลาถามอีกจักรอบแน่
18 ปีครับ 18 เดียวครับผม
โอเค18กับ18แล้วเมื่อนี้เอา เดี๋ยวสิมีคนยางขึ้นมาถามอีกค่ะ <laughs> นะคะมาพร้อมกับน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะคะสี่สาวดาวยั่ว
ยั่วอะไรครับ
ยั่วโมโห ใช่แต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะแล้วก็แอนอรดีค่ะสาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้า
โอ้โห บาด โอ้ ว้าว
นะคะเป็นสโลแกนประจำตัวเองไปแล้วค่ะขั้นมือใดบ่เว้ายาสิว่าเอ้ามือนี้อีนางนี่มันคือบ่บอกว่าแฟนมันอยู่สารคามปะนะ
หนาแน่นมาก ถือพริกเนี่ยนะ
ช่วงนี้เราต้องทำคะแนนแน่จักหน่อย ส่วนสิฮอดวันที่29เฮ็ดจังได
โอ้ อีกว่าโดนดอกอีกว่าโดนดอก
อีกว่าโดนเป็นบ่ลา
แมนครับ
จ้า
นับมือทาเด้อแมนเด้อ
จ้า
ฮะ
โอเคโอเคมื่อนี้บ่มีหยังมาฝากนอกจากความมนความซืนค่ะ อยากจะให้ทุกท่านสนุกสนานกันเต็มที่ขอบคุณ พระประแดงโปรโมชั่นด้วยที่ให้โอกาสด้วยนะคะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขา บอกคือเขาแล้วอายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปบานแววน้องลอยเมื่อใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา อกัน เอายัง
ลงคืนมาสนุกกับพวกเราอรดีแบนด์กันแล้วกันนะจ๊ะ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอยู่งามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ทองแม่น้ำโขงมันไม่ว่าสาวพงเทียมมือนี้คนรักลายืนคำพาเปิดเพลงลาลอยมีไม้จอยบ่สมรอคอยท่าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าสิฮักจนภาพเป็นสีบ่ลบคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเลือทาง ยืนคอยท่าบ่วิววิวผาแสงถึงน้ำเด่นเห็นแนวปวดดาวมันราวถึงใจนัดบองว่าอย่ามีไม่คนแทนเอิ้นก็แฟนไว้กันเดินหน้าคนมาหาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลงบ่สมน้องหากแท้ ตาวันแดงโหรับวันใหม่ผาแต้มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หาใครถ่ายรูปก็เป็นทา ใจบ่มันแน่คือสีแต้มผา ไม่บังหน้าง่ายแต่นอใจชาหมดความหมายคือหมอกขึ้นแสงความหาพอแทงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเดือนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนกับเปลี่ยนไปความคิวของกันหนาวทางแนวตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลากความคิดถึงกันหนึ่งอ้ายบ่อยู่ทั้งหัวมันปวดจากดาวดาวอ่อนลืมใส่กันที่คนกอดกันให้โลกให้ดูยืนเคียงคู่เสี้ยวปีพันชาชายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายนะ ขอบพระคุณช่อดอกไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขันหมากมันละบ่ โอ้ย เพลง มาเฮียนผู้ใดเนาะ เสียงจากสาวลาว ดีใจได้รับจดหมายเพลงจากอายและฟังไทยถึงสาวฝากมากับเพื่อหาดยาวผู้จะมาและคิดใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าลับผู้บ่าวฟังไทย งานไหวบัญหาพนมไม้พาเดินสดเจอสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยยันเดยันใจอาจสิลืมสาวลาว ขอบคุณจ้า ลมบอยบอยใจลอยจะทอดผู้บ่าวฟังลำพองคนมองไหลลงยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวเดี๋ยวไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงไม่งานดอกสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเดือดสีมาหัวใจกับแสดงลำเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจสองเอา มีคนทำแบบนี้แหละ
ชัดเจนชัดเจน
ลมบอยบอยใจน้อยที่ทอดผู้บ่าวบอกลำพอ คนมองไหลลงยาวๆอยากถือหัวใจผู้บ่าวอยากถือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกสาวลาวบ่าวไทยลำโพงเรือนสีมาหัวใจกันแสดงลำเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน
ข้างหลังโยกเด้อข้างหลังเด้อ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ผู้ลังคนมาออกมาแล้วคน